ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไปไหนก็ได้โตแล้วนะฮะ ก็สวัสดีวันที่ 14 เมษายนนะฮะ เวลา 8:10 น.นะครับ ก็แพลนในวันนี้ก็คือผมจะพาทุกท่านไปที่วัดพระแก้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ จะเดินเป็นไปด้วยในคลิปนี้ก็จะมีวัดวัดวัดนะครับ แล้วก็เวลา ผมจะบอกวิธีการเดินทางนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะฮะ พร้อมแล้วเชิญรับชมครับ
พอเสร็จตำรวจก็
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดพระแก้วแล้วนะฮะ ก็ มาวัดตอนเช้านี้คนก็ เยอะอยู่นะฮะเพราะว่าวันนี้ ยังเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ของวันสงกรานต์นะครับ ก็ครับผม ก็ตอนนี้นะผมก็มายืนอยู่ตรงบริเวณสนามหลวงนะ คุณภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือคณะกรุ๊ปทัวร์นะครับที่ว่า มาจากต่างจังหวัดนะก็ทยอยมาที่วัดพระแก้วกันเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะภาพอีกฝั่งหนึ่ง ก็ ผมไม่แน่ใจว่าตรงที่ว่าไปใต้ดินนี้มันไปไหนได้นะฮะ คนเยอะจริงคนเยอะจริงก็คนก็ทยอยเข้ามาในประตูด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ครับผม ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ที่ในวัดพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีด่านตรวจนิดหน่อยนะครับก็แวะถ่ายรูปอยู่สัก10,000รูปนะฮะ ครับผมก็เดี๋ยวก็ไปก็จะไปส่วนถัดลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ผมก็จะยอยถ่ายบางส่วนมาให้ชมกันนะฮะเพราะว่า มันจะมีบางพื้นที่ที่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับโอเคครับผม เสร็จภารกิจจากไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าตอนนี้วัดพระแก้วคนเริ่มเยอะขึ้นนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่คนไทยนะฮะ คนต่างชาติ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับ
นี่ให้ดูนะว่า
ซะส่วนใหญ่นะครับหรือไม่ก็เป็นฝรั่งจาก
คนเยอะขนาดไหนนะ คนเยอะมากนี่ขนาดตอนเช้านะตอนนี้เวลา
แถบยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ตอนนี้ 9 โมง 12 นาทีนะครับ
9:11 นะครับ ไอ้หน้าจอมันไม่เห็นนะครับ เนี่ย เยอะมากเลยคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ พวก คนไทยก็มีบางส่วนพม่าก็มีนะครับ คนเยอะจริง คนเยอะจริงวัดพระแก้วนี่ ก็ยังคงเป็นวัดที่มีความสวยงามเสมอนะครับ นะฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ คนเยอะจริงๆ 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 ขึ้นชื่อว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ ออกจากวัดพระแก้วแล้วนะ
ครับก็ตอนนี้ก็เดินออกมาจากข้างในวัดพระแก้วแล้วนะ และคุณก็จะพบกับ วงบรมมหาราชวังนะฮะ ก็ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ออกมาจากวัดพระแก้วแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็แผนต่อไปก็คือเราจะไปที่วัดเบญจมาบพิตรนะฮะ ก็ต้องน่าจะเดินกันอีก ไกลอยู่แหละนะ ครับผม ครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ท่าเรือท่าพระจันทร์แล้วนะฮะส่วนที่ภาพที่คุณเห็นอยู่นี่ก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ พาไปเดินชมอะไรสักอย่างหน่อยนะเดี๋ยวค่อยหาอะไรทานลงทานนะครับ ครับผม
เหนื่อยไหม
ไม่เหมื่อย
เดินยังไหวอยู่นะ
ใช่ น่าจะเดินทั้งวันนะครับวันนี้ โอ้ย คาราเบลไหม
มาให้เมฆไทย ก็เลยมานั่งนี่
เออ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็นั่งเรือมาจากฝั่งท่าพระจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดวังหลังนะครับ ข้างโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆและของขายเยอะมากๆนะครับ
โอ้คนเยอะนะ
ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยของกินนะฮะ
มันเป็นตลาด
หลากหลายเสื้อผ้าต่างๆนะฮะก็จะมีบางร้านที่ปิดไปเพราะว่าวันที่ผมไปเนี่ยมันเป็นติดช่วงสงกรานต์อยู่พอดีนะฮะ
นี่ตอนนี้ก็กำลังจะหาอะไรกินอยู่นะฮะ
แล้วก็เสร็จจากนี้ก็รับประทานอาหารเช้าที่บริเวณตลาดวังหลังนะครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เดินออกมาอยู่ข้างโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะฮะ ครับผมก็ เดินเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ โคตรเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยจริงๆครับเหนื่อยจริงๆเหนื่อยด้านข้างๆนี่ก็จะเป็นพวก ร้านขายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับนี่ก็ เฮ้ยมีเดลี่ควีนด้วยนี่หว่า ร้านใหญ่อยู่ร้านใหญ่อยู่นะ ฮะ ก็ พวก ร้านเภสัชอะไรพวกนี้นะฮะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงพยาบาลนะฮะ ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ เลยไม่คุ้นนะครับ ร้านค้าข้างถนนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ ไหว้พระจากวัดระฆังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ก็ คนตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับ คนเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ได้ยินมาว่า ใครไม่รู้ว่าจะมาที่วัดระฆังด้วยนะฮะ ก็ นั่นนะฮะ โอเคครับผม ก็ขอตัวไป เคาะระฆังก่อนนะฮะ ก็เสร็จภารกิจจากวัดระฆังแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เราจะไปขึ้นเรือข้ามฟากไปนะครับไป จากวัดระฆังไปท่าช้างนะครับโอเคครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ มาข้ามฟากมา ที่วัดพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วคุณก็จะพบว่าตรงนี้ก็คือเป็นอุโมงค์มหาราชนะครับเป็นประตูที่2นะครับ ก็จะเป็นบอกประวัติที่มาของวัดพระแก้วนะและก็พระบรมมหาราชวังนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ดีนะที่มาหลบอยู่ใต้ตรงนี้ก็เพราะว่า มันมีแอร์ครับผม
<laughs> พออย่างนี้แหละคือเหตุผลอากาศร้อนร้อนมากๆเลยนะกรุงเทพมหานครเนี่ยวัน ในคลิปนี้นะ เป็นอะไรที่ ต้องอยู่ในห้องแอร์แต่ก็ทนมาได้นะผ่านมาได้เนี่ย ก็เห็นไม่ด้วยผู้คนนะมาหลบแอร์กันทั้งนั้นแหละครับอากาศร้อนสู้ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวแล้วก็ข้างนอกก็ มีเล่นสงกรานต์มีฉีดน้ำนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปบริเวณที่ ไปวัดอีกนะครับซึ่งไม่ห่างจากวัดพระแก้วนะฮะก็คือวัด ก็หลังจากนี้นะก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปต่อไปที่อีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ข้างวัดพระแก้วก็คือวัด เชตุพนวิมลคารารามนะหรือวัดโพนะครับ ก็ขออนุญาตอยู่ที่ห้องแอร์สักครู่เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับคลิปนี้หนทางยังยาวไกลนะครับ
โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดโพแล้วนะฮะ ก็ บรรยากาศตอนเที่ยงนะฮะ ร้อนมากๆเลยนะฮะ คนก็ ยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะ ก็
เจริญพร
นะฮะ
ญาติโยม ทุกท่านนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
เดินมาจากตรงนั้นจากวัดพระแก้วมาจากวัดนี้ก็ทำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ชาวต่างชาติต่างประเทศ วันนี้วันที่
เดินกลางแดดนะฮะ
14ทางวัดพระเชตุพนของเราก็จัดเป็นวันที่3นะครับกิจกรรม ในช่วง เที่ยงนะวันนี้อากาศก็เริ่ม
ครับแล้วก็ตอนนี้ไหว้พระที่วัดระฆังเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มาแวะที่กินคาเฟ่อยู่ข้างวัดระฆังเดินมานิดเดียวนะครับ
ครับก็เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอมิวเซียมสยามนะครับ ก็ร้อนมากๆเลยนะเมื่อกี้ไปพักผ่อนหย่อนใจเกือบ2 ชั่วโมงนะฮะ เนี่ย ปรับเลนส์วายแป๊บหนึ่ง โอเคมุมเห็นกว้างๆนะผมคงไม่ได้เข้าไปข้างในนะเวลาจำกัด ครับผม โอเคครับเมื่อกี้ก็ไปถ่ายที่มิวเซียมสยามมานะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดไฮไลท์ของวันนี้นะก็คือโคเรียนทาวน์นะซึ่ง ผมก็ไม่เคยไปนะครับนี่คือผมไปครั้งแรกนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงโปรดติดตามชมนะฮะ โอเคครับผม ว่าสวยสมชื่อเลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะฮะ ออกแนวโบราณหน่อยนะฮะ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ วัดมังกรนะฮะ วัดมังกร เป็นวัดจีนที่ ใหญ่ที่สุดในเยาวราชนะฮะ ก็คนยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระก่อนนะครับ ครับผม ครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่เยาวราชแล้วนะฮะ เดินไปเดินมานะฮะโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริง นะครับ นู่นเลยนะทั้งแถบ นะครับรถที่วิ่งเลนเดียวเนี่ย ของก็ขายเยอะมาก นะฮะ ไม่น่าเชื่อ ก็ยังคึกคักอยู่เสมอนะฮะแค่ในย่านเยาวราชแถวนี้นะครับ โอเคครับผม โอเคครับก็มาอยู่ที่ย่างเทอร์มินอล21แล้วนะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยมานานมาแล้วนะฮะก็ ผมว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็มานั่งข้างหน้าของ KFC นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปที่ โคเรียทาวน์แล้วนะฮะเมื่อกี้ไปแวะแถวเยาวราชก่อนนะฮะ เพิ่งมาถึงห้างได้สักพักหนึ่งขอนั่งพักก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปแล้วจะพาไปโคเรียทาวน์ครับผมแล้วเจอกันที่โคเรียทาวน์ครับผม เอาละครับที่นี่คือจุดสุดท้ายของวันนี้นะโคเรียนทาวน์นะครับ โอ้ยเย่ หลังจากที่เดินมาทั้งวันทั้งคืนนะฮะโอ้โห เหนื่อยมากๆเลยนะครับวันนี้เป็นทริปที่เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะฮะ แม่โครันเยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะ อาหารเกาหลีนะที่นี่จะเป็น ย่าน ของชาวกรุงเลยนะนี่ผมมาครั้งแรกนะครับเนี่ย ร้านเขาไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะข้างล่างเนี่ยทางลงเนี่ย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า คนพาเนี่ยเขาจะเลือกร้านไหนนะ โอเค เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะ เดินเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนะฮะ อ๋อนึกว่าจะเป็นอะไรย่านใหญ่ๆตรงนี้ก็ จะเป็นพวก ส่วน ร้านอาหาร ซะส่วนใหญ่นะไม่ได้มีของขายอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับผม ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะชั้น2นี่ก็จะเป็นพวก ปิ้งย่างซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะมี ร้านไม่ค่อยเยอะเหมือนด้านล่างนะครับ ก็อ๋อตรงนั้นไงมีสินค้าเกี่ยวกับเกาหลีอยู่ด้วยนะฮะ น่าจะเป็น อะไรเกี่ยวกับเกาหลีอยู่ในร้านเดียวนะฮะ ก็ นะ เราจะเดินชม ร้านค่อนข้างจะพวกภัตตาคารอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงนู้นก็เป็นร้านปิดนะ มีคลินิกทำฟันด้วยนะตรงนู้น นะครับ รีสอร์ทนะแถบนี้ทั้งแถบเลยนะเนี่ยทั้งแถบเลย นี่มันสถานที่ค่อนข้างลึกลับหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะ น่าจะเป็นอาหารเกาหลีเหมือนกันนะครับต้ม พวกต้มเนื้อพวกวัวอะไรพวกนี้นะปูเสฉวนอะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็ ร้านนี้ยังไม่เปิดนะครับ พวกโซจูบาบราบราอะไรพวกนี้มีรูปเป็นภัตตาคารนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นภัตตาคารทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค พามาดู ก็จะพวกก๋วยเตี๋ยวแล้วจะอยู่ที่ชั้น3ชั้น4นะพวกซีฟู้ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะฮะ เราจะพาขึ้นไปชมนะ ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรวะอ่านเกาหลีไม่ออก น่าจะเป็นพวกกรุ๊ปทัวร์อะไรพวกนี้แน่เลยนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก BBQ เหมือนด้านล่างนะอีกร้านหนึ่งร้านนู้นก็ปิดนะครับโอเคเดี๋ยวไปชั้นถัดไปครับผม โอ้โหชั้นนี้ร้างว่ะ มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะฮะตรงนี้ นะครับ พวกอาหารเกาหลีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกุ้งพวกปูอะไรพวกนี้ครับ ผมเองก็รู้เท่าที่รู้นะฮะ เมื่อกี้นี่ ที่ถ่ายไปตะกี้เนี่ยมันคือชั้นที่2นะ เป็นคลินิกหมอฟันนะไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นบาร์นะครับ ใช่บาร์จริงๆด้วยนะตรงนี้เป็นร้านคาราโอเกะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปดีกว่า ข้างบนนี้มีอะไรมั่งวะ ข้างบนตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเป็น ค่อนข้างเงียบเลยนะชั้นบนเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปถ่ายแล้วกันนะครับถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ โอเคครับผม
ครับก็ทริปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ไม่ทรหดเท่าทริปตอนไปฉะเชิงเทรานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ